วันนี้เรามีข้อคิดดีๆ จากหนังสือชีวิตพลิกผันเมื่อฉันหันมารักตัวเอง ข้อแรก ขุดร่องความคิดใหม่ที่ดีในจิตใจ โดยการยืนตรงหน้ากระจก แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันรักตัวเอง ขณะหายใจเข้า และพูดว่า ขอบคุณ ขณะหายใจออก พูดวนซ้ำๆ เพื่อสร้างวังวนความคิดที่ดีต่อตัวเอง ข้อต่อมา อย่าได้โทษตัวเองมากนัก ไม่มีมนุษย์คนไหนสมบูรณ์แบบ ดังนั้นการล้มและรีบลุกขึ้นมาก้าวเดินต่อไปนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ และข้อสุดท้าย ถ้าเรารักตัวเองเป็น ตัวเราจะดูเปล่งประกาย มีชีวิตชีวาขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ มารักตัวเองไปกับชีวิตพลิกผันเมื่อฉันหันมารักตัวเองเล่มนี้กันครับ